สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator สอง ทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะผมมีรถ Scania คันนี้นะครับ เป็น คล้ายๆตัวเก่านะครับ เป็นหน้ายาวนะฮะ ก็เป็น หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ Scania หนึ่งหนึ่งสาม เนาะ ออกสไตล์บราซิลนิดนึงนะครับ แล้วก็วันนี้มี mod ล้อกระทะสีรุ้งนะครับผม สีรุ้งมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ รถคันนี้เนี่ยก็สวยเลยนะครับ สวยมากนะฮะ เป็นตัวเก่านะครับ หน้ายาวนะฮะ หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ ท่อนะฮะ ท่อก็เหมือนเดิมนะครับ สวยนะฮะ แล้วก็ยกตรงนี้ได้นะฮะ อ่า เป็นล้อแบบสวยๆนะครับ วันนี้แถมล้อมาให้ด้วยนะครับ ล้อนี่อ่าสามารถใช้ได้กับรถทุกคันเลยนะครับ ใน เวอร์ชันนี้นะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ แต่ว่า หลบรถแป๊บนึง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาอ่ามันมีเวอร์ชั่นที่อื่นๆออกมาก็จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่อันนี้มันเป็นอ่าล้อนี่เป็นเวอร์ชั่นของ หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี request เข้ามานะครับ ก็พี่ครับ อ่าสอนลงสอนสอนสอนลงหน่อยนะครับ ก็ผมก็เอามาลองกับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เลยนะครับ แล้วมาดูภายในตรงนี้นะครับ ภายในก็จะมีอ่า Navigator นะฮะ Navigator มาให้นะครับ แล้วก็ อ่า Dash Display อะไรต่างๆเนี่ยก็ ไม่ใช่ Dash Display เลยอ่าหน้าปัดอะไรต่างๆก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนะฮะมี กระเป๋า backpack มาหนึ่งใบ แล้วก็โน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งนะฮะ <laughs> เออกระจงกระจกก็เปิดปิดได้ปกตินะครับ ไม่มีบั๊กนะครับ ไม่มีบั๊กแม้แต่อย่างใดนะครับ โอเคเนาะ รถคันนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับอ่ะ วิธีดาวน์โหลดและติดตั้งก็ไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมทั้งล้อและก็ตัวรถนะครับ วันนี้ไปลุยกันเลยครับ เอาละครับ ก็วิธีดาวน์โหลดนะฮะคุณผู้ชมก็ทำตามผมได้เลยนะฮะลิงก์นะครับลิงก์จะผมจะแปะไว้ใต้ description นะครับ ก็จะมีอยู่สองลิงก์ด้วยกัน ลิงก์แรกจะเป็นลิงก์รถนะครับ เป็น Scania หนึ่งหนึ่งสามนะครับ กดดาวน์โหลดครับผม โอเค เรียบร้อยนะฮะ นี่รอให้มันเต็มสักครู่นะครับ อีกลิงก์หนึ่งจะเป็น mod ล้อนะครับ เป็นของ หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมา test ใน หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น mod นี้เป็น เอฟ ซี เขาขอมานะครับ บอกพี่ทำให้ดูหน่อยนะฮะ ก็ โอเค เดี๋ยวดาวน์โหลดแล้วลงให้ดูนะครับ ไปพร้อมๆกับตัวรถคันนี้เลยนะครับ <laughs> ก็จะไม่ได้แยกนะครับ แต่ว่า mod ล้อนี่น่าจะใช้ได้ทุกคันนะฮะ ถ้ามันใช้งานกับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ได้ก็ใช้ได้ทุกคันนะครับ ถ้ามันไม่ติดบั๊กติดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลอง test ดูนะครับเนาะถ้ามันติดบั๊กก็คุณผู้ชมก็ไม่ต้องโหลดก็ได้นะครับ mod ล้อตัวนี้นะฮะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชม ทีนี้ก็แสดงในโฟลเดอร์ครับผม จะมีอยู่สองไฟล์ด้วยกันนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวรถนะฮะผม double click เข้าไปก่อนโอเค อันนี้ต้องใช้ไฟล์ที่อยู่ข้างในนะครับ เราจะลากใส่โดยตรงเลยไม่ได้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ล่ะ เอ่อ ตัวนี้มี .shift ข้างในแล้วก็เป็น template ด้วย คืออะไร template อาจจะใส่ทั้งคู่นะฮะ อาจจะเอาโฟลเดอร์ template ใส่เข้าไปด้วยนะฮะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าต้องต้องแก้ยังไงเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ ผมอาจจะใส่เข้าไปเลยนะครับ ลากเข้าใส่เลยนะครับ โอเคเนาะ ลองใส่ดูนะครับ อ่ะ ไป document ฮะ ไปตรง Euro Truck ครับ ไปตรง mod ครับผม ผมใส่รถเข้าไปก่อนนะครับ .scs ที่อยู่ข้างในครับ ลากครับ เรียบร้อยฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับใส่ template ไปด้วยฮะโอเคนะตัวนี้แล้วก็โฟลเดอร์ template อยู่ไหนนะโอเคข้างบนสุด เรียบร้อยประมาณนี้นะฮะอ่ะทีนี้ก็เข้าเกมครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผม boost เสียงไมค์ขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่าจะดังจะอันนี้หรือเปล่าเนาะคลิปก่อนๆนี้มันแบบเสียงมันลงอ่ะมัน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  down ลงนะครับ เพราะว่าไม่รู้สิ Windows มันปรับเสียงไมค์ผมลงเอง <laughs> เอออ่ะไปตรง Mod Manager อ่ะอ่ะช้าช้าอ่ะตัวนี้นะครับก็จะเป็น Scania นะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ mod ล้อทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test รถกันก่อนนะครับ test รถว่าว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ test รถดูก่อนว่ามันจะเด้งไหมนะฮะเนาะเอาทีละอย่างนะครับ อย่าใส่ถ้าใส่รวมกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่ามันมัน bug ตรงล้อหรือ bug ตรงรถนะฮะเอาทีละเอาทีละอย่างเนาะทีนี้ก็ไปตรง truck dealer ฮะไปตรง Asset Mod Dealer นะฮะตรงนี้นะครับอ่ะ Scania หนึ่งหนึ่งสามนะครับ อันนี้เป็นของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ศูนย์ โดยเฉพาะนะครับ ผู้ทำ mod เขาเขาแก้มาแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ไม่ bug หรอกเนาะช่วงล่างก็จะมีถึงหกคูณสี่นะครับ น่าจะเป็นแบบเตี้ยเนาะ หรือจะเอาแบบไม่เตี้ยนะครับ หรือจะเอาเป็นหกคูณสองแบบล้อยกขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพื่อความสวยงามนะฮะ <coughs> ส่วนตัวผมก็อาจจะชอบ <coughs> อะไรติดคอ <laughs> หกคูณสองนะฮะ อ่ะแล้วก็เครื่องยนต์ก็เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายนะท้ายสุด สิบ speed หรือ สิบสอง speed ก็ตามใจชอบนะครับ ดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ ดูเหมือนว่า สิบ speed ตรงนี้มันจะดีกว่านะฮะ เออ ก็ ก็เอา สิบ speed แล้วกันนะครับ ภายในครับคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าเขาจะให้อ่า Navigator มาให้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ เหมือนแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูจากพวงมาลัยแล้วนะฮะ อ่ะ มาดู skin นะฮะ skin ก็มันมีไม่เยอะมาก เอ่อ เอาเป็นสีน้ำเงินนี่แหละ มา มาดูแต่งอะไรได้บ้างครับตอนนี้ อ๋อ ปริ้นแล้วก็ ตรงนี้คือป้ายทะเบียนนะครับ ป้ายแดงนะครับ ป้ายแดงบราซิล เอาแบบเดิมก็ได้นะครับ นี่คืออะไร อ๋อ ลายตรงนี้นะครับ คาดขาวก็ได้นะ เท่ดีนะครับ เสาอากาศครับผม สไตล์บราซิลนะฮะ ตรงนี้ อ่ะ โลโก้ครับ เปลี่ยนไม่ได้ นี่คืออะไร โน้ตบุ๊กวินเจ็ด อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นภายในนะครับ เรดิโอ อันนี้ก็น่าจะภายในนะครับ มันชอบเอามารวมกันเนาะ ชึบชึบ โอเค ประมาณนี้ เหมือนจะแต่งได้ไม่ค่อยเยอะนะคันนี้นะ อ่ะ มีสติกเกอร์ตรงนี้นิดนึง แล้วตรงนี้ล่ะ เปลี่ยนไม่ได้ตรงนี้ละครับ อ๋อ สติกเกอร์ตรงนี้นิดหนึ่ง มีอยู่นิดเดียวนะฮะ อันนี้คือบันไดนะครับ เอาไว้ปีนขึ้นหลังคานะฮะ แล้วตรงนี้ล่ะฮะ ป้ายทะเบียนครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นไฟหรือเปล่า เออ สวยดี ตรงนี้น่าจะมีบังฝุ่นให้หรือเปล่า โอเค ต้องมีสิ เออ ทำไมบังฝุ่นมัน มันเล็กจัง เออ อะ ไม่มีอันยาวให้ผม <laughs> เออ น่าจะแต่ง แต่งได้ประมาณนี้แหละ ทำไมน้อยจังเลยเนี่ย อ่ะ ดูภายในสักนิดนึงคุณผู้ชม พวงมาลัยครับ อ่า ผมเอาเป็น หนึ่งหนึ่งสาม ตัวนี้นะฮะ หรือจะเอาเป็นแบบเดิมๆก็ได้นะคุณผู้ชม ตามใจชอบเลยนะครับ จี พี เอส เขาใส่มาให้แล้วนะครับ ข้างๆตรงนี้ฮะ วินเจ็ดครับ Facebook แล้วก็โน้ตบุ๊ก YouTube ครับผม แล้วก็ปิดนะฮะ เอาเป็นวินเจ็ดก็ได้นะครับ ก็ไม่ ไม่ได้ใช้เลยวินเจ็ด <laughs> อันนี้แบ็คแพ็คนะฮะ อันนี้ล่ะ มี iPhone ด้วยนะครับ นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ไม่รู้จัก น่าจะเป็นเพจหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ หมดแล้วล่ะนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่ารถมันบั๊กเสียงอะไรไหมหรือยังไงหรือเปล่านะครับ ก็ใส่เข้าไป กดโอเคฮะ กดไลค์ดูได้ดูโอเคเลยนะ กระจกก็ไม่บั๊กนะคุณผู้ชมนะเปิดไฟหน่อยครับ ไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉิน ปัดน้ำฝน ดูเหมือนปัดน้ำฝนจะบั๊กหรือเปล่านะครับ ข้างนอกตรงนี้นั่นบั๊กจริงด้วย เออแต่ในรถไม่บั๊กนะฮะ ก็ก็ใช้ได้เนาะโอเคนะครับ รถใช้งานได้นะครับ ไม่บั๊กนะฮะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่มอดล้อกันนะครับ อ่ะ มอดล้อนำเข้ามาเลยนะครับ ลองดูนะฮะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามอดล้อตัวนี้จะบั๊กหรือเปล่านะครับ เป็นของเวอร์ชันหนึ่งจุดสามเจ็ดนะฮะ ใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บ อ่า เรียบร้อยครับ ใช้สองไฟล์นี้นะฮะ อ่ะ ทีนี้ก็ไปร้านแต่งนะครับคุณผู้ชม ครับ ไปร้านแต่งนะฮะ อ่ะ ทีนี้ลองแต่งดูครับคุณผู้ชม เรามาดูกันนะครับว่ามันจะติดบั๊กหรือเปล่านะครับ อ่า โอเค มันเป็นแค่แม็กหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นแค่แม็กนะ สวย เยี่ยม โอ้ มีสีรุ้งด้วย ว้าว สุดยอดเลย ว้าว ว้าว โอ้ my god สวยมากเลยคุณผู้ชม Heavy Duty ผมก็คงไม่รอดจะเป็นสีรุ้งนี่แหละ <laughs> อ่ะ ยางล่ะ มันมียางมาให้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันมีแค่แม็กอะ มันมีแค่แม็กเหรอ ยางไม่มีมาให้นะคุณผู้ชม ผมใช้เป็น ดี แอล ซี ของผมแล้วกันนะครับ เออ ใส่เจ็ดสิบแล้วกันผม แล้วน็อตล่ะครับ เออ มีน็อต มีน็อตมาให้ก็ ก็ยังดีนะ มีสแกนเนียวอนโว สแกนเนียแล้วก็ฮับล่ะ ฮับ ฮับก็มีนะครับ มีฮับมาด้วยนะฮะ ฮับมี ดี เอ เอฟ นะครับ จนถึง มีทุกยี่ห้อหรือเปล่านะครับ ผม ผมไม่แน่ใจนะครับ เออ น่าจะมีทุกยี่ห้อเนาะ ใส่สแกนเนียแล้วกันนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ฮับสีแดงตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับ ครอบน็อตนะ ครอบน็อตมีปรับสีได้นะครับ อืม สวยครับ สวยงาม แต่ว่าผมไม่ใส่ดีกว่า ดูเหมือนใส่ที่ครอบแล้วมันไม่ค่อยสวย เออ มาดูล้อหลังกันบ้างฮะ ล้อหลังเนาะ ล้อหลังนี่น่าจะคล้ายๆกับล้อหน้าแหละนะครับ แต่ว่าดูเหมือนจะแต่งได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ อ่ะผมเอาสีรุ้งเหมือนเดิมนะครับ น็อตก็สแกนเนียนะฮะ เฮ้ยน็อตก็มีทุกยี่ห้อเนี่ย ผมไม่ได้เลือกเมื่อกี้ <laughs> ผมไม่ได้เลื่อนขึ้นข้างบน ตอนแรกผมนึกว่ามีอยู่สามอันแค่นี้ เออ ต้องต้องลองเลื่อนขึ้นดูข้างบนนะครับ มีเยอะเลยนะครับ เรเนล วอนโว นะครับ ดี เอ เอฟ แล้วก็ template template ตรงนี้เราน่าจะใส่สีเอง แล้วก็มีใส่สีเองอีก มีแบบปริ้นนะครับ ผมว่าผมเอาใส่เป็นสแกนเนียก็ได้นะครับ มันก็สวยอยู่แล้วนะฮะ ฮับก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ฮับ ฮับ เขาเรียกว่าฮับเหรอ <laughs> เออ ผมเอาสแกนเนียแล้วกันนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ แล้วแต่นะครับ ตามใจชอบเลยนะครับคุณผู้ชมชอบแบบไหนก็จัดไปแบบนั้นเลยนะครับ มีเลือกเยอะมาก เยอะมากนะ เยอะมาก เอาใส่ฮับก่อน สแกนเนีย สีแดงครับผม ผมชอบสีแดงนะฮะ รอบน็อตก็มีนิดหน่อยนะ มีนิดหน่อย แต่ผมไม่ใส่ ดูเหมือนใส่ครอบน็อตแล้วไม่ค่อยสวยเลยนะฮะ ล้อที่ยกขึ้นมาตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันเลยนะฮะ น็อตก็เหมือนกันนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละคุณผู้ชมเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแบบ อ๋อ มีแบบ เหลี่ยมเหลี่ยมตรง ไม่ใช่เหลี่ยมเหลี่ยมดิ แหลมแหลมอะ แหลมแหลม เออ มันเท่ดี ยางตัวนี้ใส่เป็น มิชลินนะฮะ สวยมากเลย ยางตัวนี้ไม่ใช่มดนะฮะ คุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะ ยางตัวนี้เป็น ดี แอล ซี นะครับ ผมลืมใส่ท่อแล้วเนี่ย โอ้ ตายแล้ว เออ ใช่จริงด้วย เออ ถังน้ำมันอีก โอ้โห เออ บางทีของแต่งมันมันเยอะนะครับ คุณผู้ชมต้องหมุนหมุนดูหน่อยนะ น่าจะได้แล้วแหละเนาะ น่าจะหมดละ เออ โอเค ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมนะฮะ ไป กด confirm ดูนะครับ แล้วไปดูข้างนอกกันมัน bug หรือเปล่า เออ มันใช้งานได้นะคุณผู้ชม ไม่ bug นะครับ ไม่ติด bug ไม่ติดอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกติเนาะ ลองเอาล้อขึ้นหน่อย ยกล้อขึ้นมา เออ ใช้งานได้ครับ สวยมากเลยนะครับ เป็นรถที่คลาสสิกนะครับ แต่ว่าใส่ mod ล้อเข้าไปแล้วก็สวยเข้าไปอีกนะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ mod ล้อนี่ก็ใช้ได้นะครับ ใช้กับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ได้นะครับ ก็ขอบคุณน้อง เอฟ ซี นะครับ ที่ request mod ตัวนี้เข้ามานะครับ บอกว่าพี่ลองโหลดให้ผมดูหน่อย เขาเขาเขาส่งลิงก์เข้ามานะฮะ ก็ผมก็ทำการโหลดและติดตั้งให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ request mod เข้ามานะฮะ ใครมีลิงก์ก็ส่งเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ดูนะครับ test ให้ดูนะครับ แต่ว่าขอเป็นเวอร์ชันแบบ หนึ่งสามเจ็ด ขึ้นมานะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ก็เออมันใช้ อาจจะใช้ด้วยกันได้นะครับกับเวอร์ชันใหม่ๆเนาะแต่บางบางคันบางรถบางคันมันก็บั๊กนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีรถสวยๆเจ๋งๆนะครับก็จะมาแนะนำอีกนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเสียงไมค์มันช็อตมันจีก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ